สวัสดีนะคะ วันนี้จะมาขอรีวิวน้อง Hermes Birkin นะคะ ไซส์ สามสิบ นะคะ บัคทองนะคะ ตอนนี้ก็น้องค่อนข้างจะสวยมากนะคะ ก็ผูกผ้าพันหูให้นะคะ ค่ะหนังเขาก็จะสวยงามมากนะคะ ข้างในนะคะ ต้องดูว่าเขาสามารถจุอะไรบ้างนะคะ จะทดลองใส่ให้ดูนะคะ อันนี้เป็น Chanel Walk นะคะ ซึ่งโดยส่วนตัวแล้วจะใช้สำหรับห้อยสะพายนะคะ จะเก็บสายไว้ด้านในนะคะ สามารถเก็บเอาไว้ตรงนี้ได้นะคะนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของคลาสยิบแซงนะคะ ไว้สำหรับใส่ของใส่พวกบัญชีธนาคารนะคะ ของกระจุกกระจิกตรงนี้ได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋านะคะ ใส่การ์ดนะคะของ วาย เอส แอล ยิปแซงโรเลนนะคะเนาะอันนี้ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้นะคะ นอกจากนี้ก็สามารถใส่พวกเครื่องสำอางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Chanel นะคะ Chanel Cosmetic นะคะ Tom Ford นะคะลิปสติกได้สองแท่งนะคะ ของ Hermes และของยิปแซงนะคะ แล้วก็ของอ่า Charlotte Tilbury นะคะ อันนี้คือเราใส่นะคะ ใส่ปุ๊บเห็นไหมคะ เราสามารถจะจุของได้ค่อนข้างเยอะนะคะ ยังมีพื้นที่ในการจุของได้อีกเยอะนะคะ นี่คือกระเป๋าที่เราใช้ทุกวันนะคะ Everyday ของ Hermes Birkin นะคะ ไซส์ สามสิบ นะคะ วันนี้ก็ขอจบรีวิวเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ